มันฮ้อน สวัสดีครับผมเชฟเติ้ด วันนี้ขอเสนอเมนูไก่ต้มน้ำปลานะครับ วัตถุดิบหลักของเราคือไก่นะครับ ไก่ที่ผมใส่เป็นส่วนสะโพกนะครับปรุงครับ ขั้นตอนแรกเข้ามาต้มไก่กันเลยครับผักชีครับ หัวไชครับ กระเทียมครับ พริกไทยดำครับ ใบมะกรูดครับ ใบเตยครับ น้ำปลาครับ น้ำเปล่าครับ ซีอิ๊วดำครับ นำไก่มาต้มครับ
A few moments later.
ระหว่างรอไก่สุกเราเฮ็ดน้ำจิ้มทากันเลยครับ ผักชีครับ พริกกับกระเทียมครับ เกลือนิดนึงครับ ตำครับ
เบิ่งกินไม่หยุดเลย
ผงชูรสครับ น้ำตาลครับ บีบมะนาวครับ น้ำกระเทียมดองครับ ต่อไปน้ำตาลปี๊บครับ น้ำปลาครับ คลุกเคล้าเข้ากันครับ เทใส่ถ้วยครับ ดีได้ ตกแต่งครับ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ เอาเลยครับ อันนี้เป็น อืม อืม อืมครับ
ยัดเต็มปากเต็มคำเลยครับ
มาครับมาครับ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับ เดี๋ยวกูป้อนเดี๋ยวกูป้อนเดี๋ยวกูป้อนเนี่ย อืม แบบ เพื่อพี่เพื่อน้อง หวานหวาน
อืม สุดยอดครับอร่อย
เป็นแต่กระดูกครับ แซ่บโพด